เอาเชฟกะเฮ็ดหยังนี่
โอ้ย โอ้ตาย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 
เฮ็ดหยัง
สวัสดีครับพี่น้องไอ้ตั้งสปปลาวนั่นเด้อวันนี้ที่มาเฮ็ดไอ้ลาบปลาลาบเหนียว
โอ้ ลาบเหนียวบ่ครับ
ครับเมื่อก่อนเฮ็ดก้อยก้อยหมดแดงมื้อนี้จะมาลาบเหนี้ยว
โอ มื้อนี้สูตรลาบ ลาบลาบลาบเหนียวปลาอิหยังครับปลาหยังครับเนี่ย
ปลาปลานิ่นครับ
โอ
ปลานิ่นตลาดดีแล้วบ่มีบ่อเลี้ยง
้ ปลาโถ่ ลาบเหนียวสั่นแล้วว่าเสียบกาหำเปียด มันเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวถ่ายกินหลับเหนียวกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ
อืมอันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการอันใดครับนี่ครับ
ไอ้ซับพี่น้องซับซับแล้วก็ไปตำอีกเทื่อนึง
อ๋อ
ซับเป็นเนื้อปลาละเอียดก่อน เห็นบ่เสียงดังฟังชัดบ่พวกเนี่ย
จับ จับให้มันละเอียดก่อนแม่นบ่ครับ
แมนครับแมน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป สิตำ
อืม ลาบลาบเหนียวนี่มันมันสุกหรือมันดิบครับ
ลิฟครับลิฟแต่ว่า บางคนก็ขัวเอา
อ๋อ
แต่บ่กินสุกก็ขัวไอ้บ่กินลิฟก็ขัวเอาพี่น้อง
โอ้เฮาเฮาลาบแล้วเฮาจั่งคั่วเอาก็ได้เนาะ
แมนแมนแมน ตอนนี้
อืม
ทำการใน บดบดละเอียด
ถ้าเบิ่งเอาพี่น้องครับอืม ลาบเหนียวสูตรเชฟกล้าหำเปียดของเฮานะครับเนาะ ลาบเหนียวปลานิลว่าซั่นแล้วว่า
โอ้ยเฮิงแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงคลิป เขากัดเขากากลางเว้น
ทั้ง
ถ้าเขากาเด็กก็
ฝนก็ตกครับ <laughs>
พอได้เฮ็ดอยู่
ฝนตกดินพร้อมครับมื้อนี้ครับโอ้ยเบิดมื้อ
โอ้ยน้ำท่วมอยู่เมื่อเช้านี่เกือบว่ามาบ่ได้
ตายตายตาย ห่างเหินไปเกือบอาทิตย์กว่านะครับเนาะ
อืม
อันนี้ เพื่อจะได้อีกคลิปหนึ่ง
อาจสิ เว้าปากวิจารณ์บ่เก่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ
เออ พูดนะ บูย เอาละฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้เชฟกล้าของเรานะฮะโอ้ย เสนอเมนูลาบปลานะครับลาบ เหนียวนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ
หน้าตาจะออกแนวใดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> จะกินได้หรือเปล่านะฮะ <laughs> โอ้ยสูตรนี้ทำยากนะครับสูตรนี้ ถ้าไม่รู้สูตรทำไม่เป็นทำกินไม่ได้จริง
แต่ว่า ถ้าสิเฮ็ดก็ต้องใช้เวลาแน่พี่น้องเอ้ยหลายขั้นตอน
ครับ อืม โอเคนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ขั้นตอนการสับ
ฝากน้ำหน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากน้ำหน่อยเด้อผู้ใดอยากให้เชฟกล้าเฮ็ดหยังอ่ะคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ
เออนะฮะ คอมเมนต์มานะฮะ
เออเชฟกล้าสิเฮ็ดให้เบิ่ง
เชฟกล้าหำเปียดของเราจะทำให้ดูนะฮะ ทำได้หมดทุกอย่างฮะ
เพราะว่ามันคิดหยังบ่ออกพี่น้องเอ้ยเอา <coughs> อยู่ตามไอ้
อื้อหื อ
ปกติเลยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันบ่มีไอ้คนมาคอมเมนต์ว่าเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งแน่ว่าซั่น
อื้อหือ
ซับพี่น้องซับเฮาซับได้ละเอียดแล้วก็ สิเอาไปไอ้ตำอีกที่นึงตำใส่ครกพี่น้อง
อืมเอาไปตำอีกแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
ตำ ตำให้หยังครับ
ตำ ให้มันละเอียดแล้วก็ตำใส่พริกใส่ข้าวคั่วหัวหอมนี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวจะไหนก็ รอติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้ออาจสิมันสิยาวอยู่คลิปนี้แต่ว่า
อืม
ทางผู้ค้าก็จะได้ไอ้ตัดไปอีก
แต่ว่า
ช็อตหนึ่ง
คันไผเบิ่งจบคลิปนี่เฮ็ดเป็นเลยแม่นบ่ครับนี่ครับ
แม่นแม่นแม่นเฮ็ดเป็นอยู่
อืม
รับแรกก็บ่มีหยังดอกพี่น้องก็ซ้ำแหละปลามาแล้วก็มาซับซับซับนี่แหละ
โอ้
วิธีขั้นตอน การไอ้โน่น ที่ว่าจะเป็นน่ะ วิธีขั้นตอนการเอาน้ำใส่พี่น้องเอ้ย
ตอนที่เราไปตำแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น อันนั้นสดเด็ดได้แล้ว
แม่นครับ แม่นแม่นแม่นผมก็ว่าจั่งซั้นล่ะ อืม แต่ว่าปลานี่ตอนเรานี่เราต้องเอาหนังมันออกนำแม่นบ่ครับ
เอาออกเอาออกแล้วมันก็แล้วแต่บางคนบางคนบ่เอาก็บ่เอาออกเด้ไอ้สัส
อ๋อ
เออบางคนก็เอาออกแต่ว่าคอย
ผมผมว่าเอาออกเอา เอาออกดีกว่าเนาะ
เอาออกเพราะว่า มันผักหนังบางเทื่อขาดบ่ขาดจังซี่นะหนังมันเหนียว
แม่นแม่นแม่น โอ้ย ไผเบิ่งคลิปนี้จบครับ โอ้โห เฮ็ดเป็นแน่นอนครับ
ยึบ ตอนนี้ก็ทำการ
อืม
ผักเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องก็สิขอเวลาจักหน่อยเด้อ ไอ้ ไปบดบดให้ละเอียดก่อนตำตำใส่ข้าวคั่ว
มื้อนี้ มื้อนี้เชฟกล้าออกมาแบบเฮ็ดแบบให้เบิ่งแบบ ไอ้นี่เลยครับ เพราะว่าบ่ได้ บ่ได้จวดบ่ได้ยืดพุงนะมื้อนี้ครับ
บ่เอาเอาแบบปลอดแน่ เมื่อใดก็เมาแอเมาแอเพื่อจบคลิปพอดี
<laughs>
ทั้งคนทั้งกับข้าวไปบ่เป็นเลย
อืมมื้อนี้เอาแบบสาระครับ มื้อนี้ครับ
แมน
สาระหลายๆครับมื้อนี้ครับ
ไอ
อืม
เดี๋ยวขอขออนุญาตตามก่อนพี่น้องรออีกจักหน่อยหนึง
ครับผม โอ้ อาจจะมืดหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะ <laughs> อากาศมันครึ้มครับวันนี้
โอ้ถ้าว่ามันแจ้งนี่พี่น้องเอ้ยรับรองเลยว่า
อืม
เฮ็ดสูตรนี่บอกว่าขึ้นน้ำลายน้ำเลยล่ะพี่น้องเบิ่งน่ะ
ของเสียบ ของเสียบมันต้องกินมันมืดจริงๆนะครับ <laughs> เอ้ยเชฟกล้าของเรานะฮะ ไม่มีโอกาสได้มาทำตอนกลางวันนะฮะ เพราะว่าทำงานนะฮะ
แม่น
เข้ากะกลางคืนนะฮะ อืม ของดีมันต้องหายากหน่อยนะตอนนี้ โอเคนะฮะ เดี๋ยวไปชมขั้นตอนต่อไปนะฮะ เดี๋ยวให้เชฟกล้าเขากระแทกสักหน่อยนึงฮะตอนนี้ โอ้ เมื่อกี้เชฟเชฟกล้าใส่พริกลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ใส่พริกป่นลงไปแล้วครับตำนะครับตอนนี้
อย่าลืมเวลาตำพี่น้องใส่พริกป่นกับข้าวคั่ว
อืม
ตำไปพร้อมกันเลยสิได้เหนียวตุ้ยตุ้ยนี่
อืม โอ้ยตำเป็นชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ <laughs>
ตำเลยพี่น้องยิ่งละเอียดยิ่งดี
เฮ้ยยิ่งละเอียดยิ่งดีเหมือนกันนะครับเชฟกล้าของเรานะฮะ
เหนียวตุยๆเลยอ่ะ
อารมณ์การทำกับข้าวของเชฟกล้าไม่ธรรมดานะ จะทำกับข้าวอร่อยมันต้องใส่อารมณ์นะฮะ ต้องใส่ใจนะฮะ
แม่น เอาโอเคเลยบาดนี้พี่น้อง
อืม
ตำเอาแง่งๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่มันสิได้หน้าตาแน่ใด
โอ้เงี้ยงเบิ้งนะฮะ นี่
เอาแง่งๆเบิ่ง
เงี้ยงเบิ้งครับนี่ครับโอ้โห
เอานี่
แดงแป๊ดพริกกับข้าวคั่วนะฮะ ผสมกันนะตำไม่เข้ากันนะกับเนื้อปลาเนาะ
อืม โอเคเดี๋ยวรอถาน้ำต้มแป๊บนึง
ต้องเออตอนนี้รอน้ำต้มก่อนครับ ต้มยังไม่ร้อนนะฮะตอนนี้อ๋อหอย
อืมตอนนี้น้ำต้มกำลังจะเดือดเดี๋ยวรอแป๊บนึงพอดีได้โอกาสพักผ่อนน้ำในตัว
โอเคครับ ตอนนี้เราจะไปดูที่ น้ำต้มแล้วก่อนนะฮะ ว่า ร้อนหรือยังนะฮะ นี่ครับ โอ้โหตอนนี้กำลังต้มน้ำอยู่นะฮะ นี่ใส่ ข่านะฮะกับ ตะไคร้นะ โอ้โห เดี๋ยวไปเอาใบมะกรูดมาใส่ฮะ ใบมะกรูดเรานะฮะ <laughs> ต้นเลย โอ้มืด
ใส่ แห้งแห้งแล้ว
นี่ครับ ตอนนี้เราใส่ ตะไคร้ข่าแล้วก็ใบมะกรูด นะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนครับ โอ้ยมืดแล้วครับพี่น้องครับ เชฟกล้า อันนี้
ว่าจังได
ขั้นตอนได้ครับนี่ครับ
อันนี้ ได้น้ำร้อนมาแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ น้ำน้ำร้อนลวกปลาแดกอันนี้เด้อมันจะมีอยู่สองถ้วยอันนี้น้ำเปล่า น้ำเปล่าคือน้ำร้อนน้ำต้มปลาเฮานี่แหละ พี่น้องมา ใส่ใส่มันเย็น มันอุ่นบ่ถึงกับว่าเย็นดอกพี่น้องมันอุ่นๆเพราะบ่ให้แบบว่าเนื้อปลามันไอ้ ตายตัวจังซี่นะ
แต่ว่าไอ้ถ้วยนี่แม่นหยังครับนี่
อันนี้น้ำปลาแดกพี่น้อง
ปลาแดก
ตักปลาแดกใส่ถ้วยแล้วก็น้ำร้อนใส่
โอ้ผสมกันครับ
อืม
ผสมกันบ่ให้มันเค็มหลายแม่นบ่
แมนแมน
อืม
เรื่องเข้มบ่เข้มมันอยู่ที่การปรุงเด้อพี่น้องเด้อใส่หลายเข้มเด้อ
อ๋อ
ใส่ซ้ำพอดีพอดี
นี่ครับขั้นตอนสำคัญครับพี่น้องครับ
อันนี้ นี่แหละสำคัญที่สุดคือตรงนี้แหละเฮ็ดลาบปลาน่ะพี่น้องเอ้ย
ลาบเหนียวครับนี่ขั้นตอนสำคัญอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง
บางคนไปต้มน้ำเดือดๆมาปุ๊บเทปุ๊บนี่บ่ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
จังซั่นน่ะ พักพักแล้วก็คั่วเลยแค่นั้นน่ะ
โอ้ยครับ
อาจจะกินลาบปลาที่แท้จริงมันต้องแนวนี้
ขอโทษในความมืดนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมขั้นตอนสำคัญก็มืดคือกันล่ะครับ <laughs> เพื่อจะได้เห็นขั้นตอนสำคัญก็มืดแล้วครับ <laughs> มันเป็นปกติครับกับเชฟกาครับ ส่วนมากสิมืดครับ
บ่มีเวลามื้ออื่น ชืบ
ไอ้ปลาปลาเฮาต้องไปใส่หม้อเลยบ่ครับเพราะน้ำเดือดแล้วครับ
ใช่แล้วครับ เออ
อันนี้หม้อต้มของเฮาครับน้ำเดือดแล้วครับต้องไอ้
เออ
อันนี้มาใส่ครับ
มาแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้มาแล้วมาแล้ว
อันนี้มีที่ว่าเหลือจากการชำแหละออกเนาะครับเนาะ
มาแล้วปุ๊บนี่
ครับก็ เหลือจากชำแหละเนื้อออกครับเราก็เอาส่วนที่เหลือมาใส่กับ
อืมโค้ง
ต้มไปสดเนาะครับเนาะ
โค้งสางโค้งสาง
ครับ
โค้งหาง อ่าเอาเอาไว้ปรุงใบสดพี่น้องอันนี้
กับไอ้ ครับครับ
เออปิดไว้ก่อน
อืมบ่ทิ่มครับได้ทุกอย่างครับ
กินตะเกียบ
ทิ่มแต่เกล็ดแม่นบ่ครับเอ้ยเชฟกล้าของเรานะ <laughs> บอกว่าทิ้งแต่เกล็ดนะฮะ
ชึบ
แต่ถ้าเป็นบางที่เขาไม่ทิ้งนะเกล็ดเขากินนะ
เนี่ย กินอยู่แต่
เชฟกล้าของเราจะซอยหอมนะตอนนี้
เห็ดพวกนี้อิหยังก็ขาดได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าขาดต้นนี้บ่ได้
ยังครับ
นี่นี่ ผักแพรว
โอ้ผักแพรว
เออผักแพรวขาดบ่ได้แต่
อื
อันนี้
ม
ลาบปลาพี่น้อง
ขาดผักแพรวบ่ได้เด้อครับเด้อฟังไว้เด้อครับ ผักแพรวผักหอมเนาะผักหอมบัว
ผักแพรวผักหอมบัว โอ้ยเสียดายอย่างเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นจ้าๆนำกัน
แม่นอยู่ครับ
มืด บ่มีเวลา
มืดกันสิบ่เห็นหน้ากันแล้วครับตอนนี้ครับ
จังไดก็ อดเบิ่งไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ขนาดยังไม่ถึงนี่นะครับเพิ่งหกโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะมืดแล้วครับพี่น้อง
เออถ้าเมื่อใด แจ้งๆได้เสียดให้แบบเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
จะได้ก็ อดทนเบิ่งกันไปก่อนเด้อช่วงนี้เด้อ
จังใดก็ฝากพี่น้องนะครับ
เออจะได้
ฝาก ติด
ฝากพี่น้องนั่นแหละ
ติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ให้กับเชฟกล้าหำแปดของเราเลยนะครับพี่น้องเด้อ
เอออยากให้สิบกล้าเฮ็ดหยังก็ บอกเด้อพี่น้องเด้อ
ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับพี่น้อง เพื่อสิได้สูตรอาหารกับเชฟกล้าเนาะ <coughs> อืม
อันนี
มื้อนี้สาระล้วนๆครับมื้อนี้ครับ
้ บัวผักซี่พี่น้อง หอมบัว ก็เลือกใส่นะพี่น้องเอ้ยบ่แตกต่างหยังกับเลือกเมียนี่แหละ
บุ้ยฝุ่นแหลว <laughs> เอาแล้วครับเชฟกล้าของเราเริ่มจะลามไปแล้วนะครับตอนนี้
แม่นบ่พี่น้องขนาดเมียยังเลือกเนาะว่ามันสิเอาซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้
<laughs> อี อุ่นแหนว
เอาเอาดีๆหน่อยเด้
จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
อ อืม จึบ
ตอนนี้เชฟกล้าของเรากำลังซอยหอมอยู่ครับพี่น้อง ขั้นตอนการซอยหอมนะฮะ
ซอยหอมเรียบร้อยบาดที่นี่ อะ มาดูพี่น้อง
โอ้ยอย่างเงี้ย
ดูการได้ปรุงกันเอาน้ำลงบางคนเออโจกน้ำแล้วเอาลงแนวใดว่าซั่นบ่เป็นบางคนก็ได้
โอ้นี่สำคัญไหมครับเนี่ย
เออสำคัญเลย <coughs> ได้ที่แล้วล่ะบัดนี้
<coughs> นี่มันยังครับ
แหบคอ
<laughs> คือยังทรงซิกยังกันนี่
โอ้ยหอม หอมเลยว่ะ
คือยังทรงซิกกันนี่ครับ ต่อไปเชฟกล้าของเรานะฮะก็อยู่ในขั้นตอนการผสมนะฮะไอ
น้ำปลาแดกกับพี่น้อง
ครับน้ำปลาแดกนะฮะ ที่เราผสมกับน้ำร้อนมานะฮะ
ซ่อนซ่อนจ้องหนึ่ง
ตอนที่เราจะผสมนะครับ
อืม จักซ่อนครึ่ง
อื
อึบ
ม
เอาลงไปเลย แล้วก็น้ำเปล่าจักสาม
สามช้อนสามไอ้บวงสามเขาเรียกอะไรวะเนี่ย
แม่นสามบวง
บวงใหญ่นะฮะ
อืม เพราะว่าถ้าเราใส่นี่หลายมันสิเข้มบ่แม่นหยังมันน้ำร้อนผสมน้ำปลาแดก นวดพี่น้องโอ้ยนวดนวดก่อน
โอ้ โหคอยนวดนวดมาครับ
อืมนวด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 
นวด
เพราะว่า ไอ้ข้าวคั่วพริกผงนะเราตำ ไอ้ใส่ก่อนพร้อมกันกับปลาแหละพี่น้องเอ้ยนวดให้มันอันนั้นก่อน
โอ้ ถ้าใครดูตั้งแต่แรกก็จะรู้นะฮะว่าตอนนั้นเราใส่ไปแล้วนะฮะ
แม่น นวดนวดนวดก่อน มันก็สิขึ้นพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
คนพี่น้องคนให้มัน น้ำกับเนื้อปลาครับเข้ากันครับ อืมตอนนี้เข้ากันแล้วครับเนี่ยก็เริ่มจะเป็นเนื้อ อันนี้ฟูขึ้นมาแล้วครับเนี่ยเนื้อปลานี่ฟูขึ้นมาครับ
มันบ่แจ้งพี่น้องเอ้ยถ้ามันแจ้งนี่
อืม
พี่น้องสิได้เห็นเลยว่ามันสิเป็นจั่งใดขั้นตอนเนี่ย
โอ้เนื้อปลามันจะฟูขึ้นมานะครับตอนนี้
แม่นมันสิฟูเลยอะ น้ำบ่หลายเกินบ่น้อยเกินเอาพอดีพอดีพี่น้องเอ้ย
โอ้มีสูตรนะครับ
เออ
ถ้าดูคลิปนี้ยังไม่เข้าใจคอมเมนต์มาถามเชฟกล้าหำเปียดเราได้นะฮะ
เนี่ย แม่นแต่มันยังเหนียวอีกเราเราใส่เติมน้ำต้มเด้อพี่น้องเด้อ เติมเข้าไปน้ำต้ม เพราะว่า คนไปโลดไอ้ลาบปลานี่
โอ้เติมอีกใช่ไหมเนี่ย
บ่ต้องย้านว่าสิน้ำหลายน้ำน้อยจั่งใดก็เหนียวคือเก่า
โอ้เมื่อกี้เราเติมไปแล้วมันมันฟูขึ้นมาแล้วนะฮะ
แม่น
แต่มันก็ยังได้อีกเราก็เติมน้ำเข้าไปอีกเนาะ
แม่น
อืมเติมได้อีกครับน้องถ้าเนื้อมันฟูขึ้นมาครับเข้าก็ สามารถเติมเข้าไปอีกได้ครับเติมน้ำอันนี้เข้าไปอีกได้
ได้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  เนี่ย
แบบว่าให้มันเหลวเกินไปเนาะ
แม่น เพราะว่ามันมืดอาจสิเบิ่งอาจสิบ่อันนั้นดอกแต่ว่าถ้ามันแจ้งๆเนี่ย
ให้มันพอดีครับ อืม
คักพี่น้อง คลิปนี้
ลาบเหนียวนี่ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นะฮะลาบไอตัวนี้นะฮะทำยากมากนะฮะ
ล้วนๆเลย โอ้ยาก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 ทำยากอยู่
เฮ็ดยากอีดีพี่น้องตัวนี้ครับ
เมียแอ่วแล้วแอ่วอีกกว่าสิได้กินนี่
ครับ
เป็นอาทิตย์นั่นน่ะแอ่วแต่มื้อวันจันทร์น่ะจนฮอดวันเสาร์น่ะเอ้า
เออโหย
เบิ่ง
สงสัยจะได้กินวันนี้นะฮะ
อืม แต่ว่าข้าวคั่วพริกผงเราใส่ตามนั้นเด้อพี่น้องเอ้ยพอเราคนมันไอ้ ได้แล้วเราเราเอาตัวนี้ออกเด้อ
ตัวนี้ได้ที่แล้วนะฮะ
เอาสากออก
เอาสากออกนะ ไม่ต้องกินสากนะฮะ
บ่เอาสากออกเอาตะหลิวคนเอาบัดนี้เพราะว่ามันเรานวดได้ที่แล้วเนาะ
หมดได้ที่แล้วนะฮะ
นี่บาดทีนี้โอ้ยแหลมคักบาดนี้ เห็นบ่ น้ำยังบ่ถึงอยู่พี่น้องเอ้ย
เออยังยังได้อีกนะครับโอ้โหนะฮะ
อืม เดี๋ยวเด้อบัดที่นี่กาวัดครั้งสุดท้ายเขาสิใส่น้ำแม่นบ่
ทีเลยครับ
เออเฮาเอาอาซิโนโมโตะนี่ใส่นี่ละลายน้ำก่อนบ่แม่นหยังเพราะว่าเฮาสิบ่ละลายยันยันบ่ทั่ว
เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ ย คลิปนี้นะฮะ
โอ้ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
อายิโนโมโตะมาอีกแล้ว มาสองรอบเลยคลิปนี้นะฮะ
จักหน่อยเด้อ
อือหื
แต่แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้ใส่ดอกผู้มักดอกเอ้ามันคือบ่ลงวะ
อ อายิโนโมโตะมาอีกแล้วนะฮะ สงสัยจะนัวมากเลยตัวนี้
ให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยว่าโอ้ยเสียบกาคือใส่น้อยแท้ว่าซั่นมันสิแซ่บบ่ว่าซั่น
โอ้ย ผมจะร่วงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
อืม
<coughs> โอ้ย
งั้นโลดบัดที่นี่มันขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องน้ำปลาร้าก็ใส่น้ำหน่อยนึง
ใส่น้ำปลาร้าไปอีกนะฮะ
อืม
อือหือ
เอากาเบิ่งไอ้น้ำอยู่ในนี่กาว่ามันต้องซ้ำนี่ต้องพอน่ะ
ต้องพอแล้วนะฮะ
อืม
ถ้าไม่พอก็ไม่ไหวแล้ว
แม่น
<laughs>
บัดที่นี่ก็เทโลดพี่น้อง
นี่แหละครับสูตรเด็ดนะฮะนี่จุดเด็ดเลยครับตรงนี้
ไปปู นี่แหละขั้นตอน
อื ม
การสิเฮ็ดลาบอ่ะต้องตรงนี้แหละ
ดูนะครับ ยังไม่ชิมเลยนะฮะ ตอนนี้นะฮะ แต่บอกว่าฝีมือสุดยอดไม่ต้องชิมนะ ไปชิมตอนจบเลยนะฮะ
จัดไป
รู้สูตรอยู่แล้วนะฮะ เชฟกล้าของเรานะฮะ
เฮ็ดหยังมาถ้าเบิ่งจบนะพี่น้องเฮ็ดกินได้เลย
อืม ถ้ามีสูตรไม่ต้องชิมนะฮะ
อืม
ชิมครั้งเดียวรู้เรื่องนะฮะ
รับรองสิได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาตุย
เบ้ยมันจะร้อนหรือเปล่านะฮะ
ตุยเลยล่ะ
ยังไม่ได้อุ่นข้าวเลยนะฮะตอนนี้ น้ำปลาต้มปลาเราลดหรือเปล่าวะ
เห็นบ่ยิ่งคนยิ่งเขินเห็นบ่ในท่านกล่อมพอโยนโคกลงน้ำก็ย้อนยิ่งคนยิ่งขึ้นนี่แหละถึงว่าได้สิแล้วทิศโอ้ยพอใจเย็นๆว่าซั่นพอหิวข้าวเนาะ
ไหน อื ม
เออ
สุดท้ายได้กินไหม
ได้กินเนี่ยได้ได้กินอยู่น้ำพุ่นแล้ว
<laughs>
เอาพี่น้องใส่ต้นหอมหอมซี่
เอาหอมลงไปครับเอาหอมลงไปครับ
ลงไป
ตอนนี้เชฟกล้าเอาหอมลงไปแล้วครับ ตอนนี้ครับ ที่ว่าหั่นไว้เนาะ
อืมหั่นไว้พี่น้อง
เอาลงให้หมดเลย ยิ่งเยอะยิ่งดีนะฮะ
โอ้อืม
อือหื
คนเข้าไปบาดนี่คนไปทีละคันน้ำถึงอ่ะพี่น้องรับรองเลยเหนียวตุ้ยอ่ะอืมอยากให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้ว่ะ
อ มืดเนาะ
อืม
โอเคนะฮะ โอ้โห ตอนนี้เอาหอมลงไปแล้วฮะ มืดจริงๆนะฮะ กับท่านผู้ชมนะ ก็ต้องขอโทษกับความมืดด้วยนะฮะ แต่ถ้าใครตั้งใจฟังนะฮะ คลิปนี้นะฮะ ทำเป็นแน่นอน ถ้าทำไม่ทำไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มานะฮะ
โอ้พี่น้องเหนียวตุ้ยด้วยว่ะ
โอ้โห
ลาบปลา
ลาบเหนียวนะฮะ ปลานิลนะฮะ
เย้เหนียวติดตุ้ยเลยล่ะ
เอาซีเบิงซีเบิงครับ เชฟกาครับ
เอาไหม ปาติโถ
อื้อฮื
จังสิ
อเชฟกล้าของเรา
บอกเลยอยากให้พี่น้องมาซิมแล้วกันนะ
โอ้ย หิวข้าวเลยครับตอนนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงเชฟกล้าหำเปียดของเรานะฮะ
พี่น้องเอ้ย ถ้าบางๆมากินกันเด้อพี่น้องเด้ออยากว่าโอ้ยอยากให้เฮ็ดอันนั้นอันนี้กินมาเลยครับพี่น้อง มาโลด
อืม
อ่ะสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยบาทนี่เหนียวตุยเลยบาทนี่
เอาไอ้คุยกับพี่น้องเนี่ยไอ้ว่า โอ้ย สูตรนี้ <coughs> เป็นจั่งซี้จั่งใดแบบว่าอันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แต่ว่าบอกว่าถ้าพี่น้องคนใดบ่เข้าใจ หรือว่า เอ่อ เฮ็ด เฮ็ดแล้วยัง ยังบ่ได้ เฮ็ดกินบ่ได้อิหยังแบบว่ายังบ่เข้าใจเฮ็ด เฮ็ดบ่ถูก้อะ
โอ
เออ
เนี่ยเด้อคลิปนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> ก็สิบอกคือว่าถ้าคนใดเห็นแล้วก็หรือว่าจังซั่นจังซี่ไปลองเฮ็ดเบิ่งมันคือบ่เป็นคือเซฟกาเฮ็ดว่าซั่นให้สอบถามมาได้ว่ามันขาดอีหยังขาดอีหยังขาดขั้นตอนหม่องใดพี่น้อง
อืมอืม
เดี๋ยวเซฟกาสิแนะนำบอกให้อืมจะได้ก็ฝากตรงนี้พี่น้องพิมพ์เข้ามาเลยหรือว่าอาจสิโทรมาก็ได้โทรมาถามก็ได้เดี๋ยวสิฝากไอ้เบอร์โทรไว้ใต้ไอ้ข้างล่างพี่น้องใต้คลิป
แม่นครับแม่น คลิป ครับครับครับ
เออคลิปสุดท้ายถ้าเฮ็ดบ่เป็นปุ๊บมาหาเลยเซฟกายินดีสอนฟรี
ครับครับครับ
โอเครู้เรื่องครับ
สุดท้ายฝาก ฝากติดตามฝาก
เออจากนั้นก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เลยเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคครับ <coughs> ครับผม
<coughs> อ่าขอบคุณครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะฮะ เอ่อ ตามที่เชฟกล้าพูดไปนะฮะ ถ้าเป็นยังไงไม่เข้าใจก็สอบถามมาได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม